ด้วยไข่ยุคใหม่ใส่เว่นหรือแบนด้วยหน้าเท่ไหมอ่ะใส่ผ้าถุง <laughs> ปกติถ้าเหมือนทางใต้อ่ะ เด็กชายน้อยตัวไอ้ไข่เนี้ยจะใส่เป็น ชุดทหารเนาะเขาจะชอบ ตามตามประวัติเล่าขานเนี่ยก็จะจะใส่ประมาณเนี้ยประประมาณว่าเป็นทหารเนาะ เขาจะเล่นของเล่นอะไรก็แบบแบบทหาร คือเด็กก็ตามประสาเด็กอ่ะเด็กวัด ตุ๊กตานางรำ มหาเศรษฐีร่ำรวยพันล้าน เลือกเอาเด้อชอบแบบไหนเนาะ จะเอาแบบไหนก็ตามสบาย ดูพอตัดมันก็แตกอีกเนาะกิ่งต้นโพ นี่เพิ่งอันนี้เพิ่งบูรณะใหม่ทาสีใหม่ ถัดเข้าไปด้านในก็จะเป็นอุโบสถเนาะอันนี้ด้านหน้าตรง ตรงริมน้ำ เดี๋ยวจะพาไปดูริมน้ำนะคะ ให้ดูตรงนี้ให้เสร็จก่อน เผื่อใคร อยากขอโชคขอลาภจะขอขอกับใครแล้วแต่ จะขอกับไอ้ไข่ก็ได้หรือจะขอกับ พระองค์เจ้า อาภากรหรือที่เรียกกันในนามเสด็จเตี่ยเนาะ พระบิดาแห่งกองทัพเรือหรือว่า เทพทันใจ คาถาบูชาก็ตามนี้นะคะ นี่ของเทพทันใจก็ คือแต่ละองค์จะมีคาถาต่างกันอันนี้ของของเสด็จเตี่ย จะขึ้นด้วยคำว่าชุมพรพระท่านอยู่ที่ชุมพรเพิ่ง มีการฉลองวันอาภากรไปที่เกิด เรือหลวงสุโขทัยล่มนั่นแหละพ่อไปไปงานนี้เนาะ นี่ก็ ของของไอ้ไข่ จะให้ดูภาพมุมกว้างเนาะ นี่ถอยมาไกลๆให้ดู ความสวยงาม สวยมาก ลองซูมดูสิ โอเค สวยอะอยู่ตรงต้นโพนี้ เหมาะมากเลยที่ก็จัดไว้แล้วก็อยู่ตรงท่าเรือด้วย ขึ้นเรือมาก็จะเห็นเลย เดี๋ยวพรจะแพนให้ดูตรงแม่น้ำนะคะ นี่แม่น้ำเจ้าพระยาเห็นไหมคะ เรือกำลังออกไปแล้ว หนึ่งลำ เนี่ยเมื่อกี้ก็จะจอดอยู่ตรงท่าตรงนี้ เรือนี้ก็จะเป็น เรือที่เขาไว้ ไว้ล่องเนาะพานักท่องเที่ยวอะ White Orchid River Cruise เป็นเรือสองชั้นในด้านโน้นก็จะมีอีกโน่นนะ Royal Princess Cruise เป็นของบริษัทเดียวกันเป็นบริษัทนำเที่ยวเหมือนกัน ฝั่งโน้นก็จะเป็นฝั่งกรุงเทพมหานคร จะอยู่ตรงกันข้ามเนาะ เนี่ยถ้าจะไปลงเรือก็เดินไปเลยทางนี้ นี่ถ้าก็จอดตรงไหนเขาก็ใช้สะพานแบบสะพานแบริ่งเนี่ย ทอดได้เลยพอไม่ใช้ก็เก็บ คนเคยมาตั้งแต่สมัยเด็กๆพอหลังๆก็ ไม่ค่อยมีเวลาเท่าที่ควรก็ พอมาอีกทีนึง ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปหมดมันดูทรุดโทรมยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก น่าจะเป็นเพราะว่าตามกาลเวลาเนาะ เมื่อก่อนตรงนี้จะ สวยอะ เด็กๆเขาห้ามไม่ให้ลงเล่นน้ำเพราะว่ามันอันตรายแม่น้ำเจ้าพระยา แต่ก็ชอบอะดื้อ นี่ในหลวงของเรารัชกาลที่สิบ จะมีองค์พระ พาเดินแถวริมน้ำ เพราะว่าช่วงเช้ายังมีเวลาเขาเขายังไม่ทำพิธี ก็พามาส่งก่อน จริงๆพรอยากไลฟ์สดแต่ว่ามันไม่เอื้ออำนวยด้วยประการทั้งปวงก็อาศัยถ่ายเอาอย่างนี้ดีกว่า นะ นี่เดี๋ยวนี้ก็มีตู้ออนไลน์ด้วย เห็นไหม ทันสมัยไหมล่ะ ฮ่ามีตู้เสี่ยงทายออนไลน์ นี่ พระปางนาคปรก หลายปางมาก หลายรูปด้วย อ๋อตรงนี้เป็นที่จอดเรือเนาะ เยอะ นอนจะมองเห็นสะพานอยู่ไกลๆนั่นไง มันก็ทำท่าจะหลงลืมเหมือนกันนานๆมา มองไปฝั่งตรงข้ามตรงโป๊ะโน้นบริษัทไทยแหลมทอง มันทำท่าจะย้อนแสงนะคะเพราะว่า ดวงอาทิตย์มันสาดส่องมาแล้วเริ่มแล้ว หน้าหนาว ดวงอาทิตย์จะอ้อมข้าว มันจะไม่อยู่ใน ในตะวันออกเป๊ะอย่างอย่างเทศกาลอื่นอย่างหน้าอื่นๆหน้าหนาวก็มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ มันจะเฉียงไปนิดนึง โอเคนะคะ คลิปริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงหน้าวัดกลางดาวคะนอง ก็ จากกันด้วยภาพนี้นะคะ โอเคจะแพนให้ดูรอบๆอีกครั้งหนึ่ง อืม เออ ไวริวคิด โอเคนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย